เราว่าเขาพร้อมแล้ว
เขาพร้อมแล้วใช่ไหม
ตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินจาก
ยืนค่ะ
True Fantasia นักศักดาธรต้นและพระแพงครับ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ มาฟังเพลงแรกกันเลยนะครับ ไม่รอช้า นาทีเงียบงัน วันอาทิตย์บ่ายๆวอร์มเสียงกันนิดนึงนะครับ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิม
ว่าไงครับ
แค่ขอครั้งสุด
เยี่ยมมาก
ที่จะมองตาของเธอได้มายืนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน
เขาว่าอะไร
คิดถึง รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที
เอาท่อนต่อไปพร้อมกันดังๆ
ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอจะมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็ ด้วยคน
วันอาทิตย์บ่ายๆขอเสียงดังๆสักทีได้ไหมครับ เพลงแรกอย่าเพิ่งแผ่วนะเพลงแรก เดี๋ยวอีกหนึ่งฮุกนะครับร้องด้วยกันดังๆขอให้ชื่น
ใจสักนิดหนึ่ง อ้าวรู้แล้วว่า โอ้ รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ว่า ไม่ต้องพูดอะไร โอ้ ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ ฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนัทศักดาธรนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่รู้จักมีใครไม่รู้จักไม่เคยเจอบ้างมีใครไม่เคยเจอดีกว่า เฮ้ย ต้องมีมากกว่านี้สิ น้องๆแถวนั้นพี่ไม่คุ้นหน้านะครับต้องไม่เคยเจอพี่แน่ตรงนี้ก็ไม่คุ้นหน้า ทำไมไม่กล้ายกมือกันล่ะอ่ะวันนี้คอนเสิร์ตเรามาร่วมทำบุญด้วยกันทำสิ่งดีๆด้วยกันนะครับเป็นคอนเสิร์ตธีมแบบเป็นร็อก แล้วสงสัยไหมว่านัทมาทำอะไรที่นี่ <laughs> นัทก็เหมือนทุกคนนะครับทุกคนดูแบบว่าน่าร็อกใจร็อกมากนะครับก็ มาอยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร เขาส่งนัทมาเป็นเขาเรียกอะไรตรวจทดสอบก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ากราฟมันจะค่อยๆขึ้นความมันมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเราก็มากับเพลงชิลๆก่อนถ้าคุณยังผ่านด่านนี้ไปไม่ได้ก็ไปด่านต่อไปกันไม่ได้ เหมือนเคลียร์เกมไงต้องเป็นด่านง่ายๆก่อนเพลงง่ายๆชิลๆร้องกันได้สบายๆพอไปถึงเพลงหลังๆมันจะแบบว่าเริ่มหนักขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย แต่วันนี้มาด้วยกัน3เพลงนะครับเดี๋ยวเพลงต่อไปจะเป็น ขอยืมเพลงชาวบ้านเข้ามาร้องไม่ใช่ชาวบ้านศิลปินท่านหนึ่ง ที่ชื่นชอบนะครับเพลงนี้โยกกันได้มีพื้นที่ให้เต็มที่นะครับอาทิตย์บ่ายๆออกกำลังกายกันสักนิดนึงนะครับ